A person who has formally promised to marry another.
Husband
กูจะ divorce ไอ้สัส
อะไรเชื่อแล้วหมอผ้า
ไอ้เหี้ย fiancé Fiancé
ถูกต้องค่ะ
สุดยอดสุดยอด
ตอบถูกแล้วมึงสุดยอด
สุดยอดมากสุดยอดมาก
คำแรกที่ออกจากปากกูคือ divorce
ก็สัญญาว่าจะแต่งงานกัน
มันถ่ายยังวะ จะได้เก็บไว้พูด
ถ่ายแล้วถ่ายแล้ว
ถ่ายแล้ว
ถ่ายตั้งนานแล้วเนี่ย
เอาไปเนี่ย
ภาษาอังกฤษกูเนี่ยระดับเอาตัวรอดได้ แต่ถ้าเอาไปเทียบระดับแบบเด็กอนุบาลอย่างเงี้ยคำในเด็กอนุบาลกูไม่รู้เยอะมากเหมือนกันนะ
Skibidi
เนี่ยอย่างเงี้ยจะงง
อะไรนะ
Skibidi
Skibidi
Skibidi ก็คือเป็นหมาตัวใหญ่ที่กลัวผี
ไม่
นั่น Scooby-Doo
กูกำลังจะบอกอยู่มันคือตัวหัวคนที่อยู่ในส้วม
Skibidi อะนะ
Yes มันคือ character ชื่อ character ที่หัวอยู่ในส้วม
แต่ในขณะเดียวกันมันก็เป็นสแลงของเด็กกลุ่ม Gen Alpha
ที่แปลว่าไม่ดี
เออ
อันนี้ความยากมันคืออะไรถ้าเกิดแบบระดับ academic นี่โยนทิ้งได้เลยนะ ผมแม่งโยนทิ้ง
ไม่คือตอนฟังอ่ะ ฟังได้อยู่แล้วแหละ แต่ว่าหลังจากนั้นอะมันคือคำอะไรกันเนาะมันจะยากตรงนี้ ไม่ต้องกังวล
ยากหมดแหละพี่
ยากยากยากหมดพี่เวลาคุยกับฝรั่งรู้เรื่องอ่ะจริงๆกูไม่ได้รู้เรื่องทุกคำนะ
ก็ตอบ yes ไปสิ
Yes
ตอบ yes ไปสิเราอยู่เมืองนอกฟังไม่รู้เรื่องเราก็ yes
นี่พี่ก็เด็กนอก
ใช่
นี่เพื่อนผมก็ไปอยู่นิวยอร์ก
เฮ้ยโทรอีก 920
โอ้โห5ครับ950
แต่ว่าภรรยาคุณอยู่ที่ลอนดอนตอนนี้
ณวินาทีนี้ซึ่งไม่ใช่กู
พี่เติ๊ดเปิดรายการคมๆให้หน่อย
นะครับ What is this word EP นี้นะครับ เราอยู่กับจอร์ดอิดจาก RUBSARB
เออ
โอเคเราพูดไปเยอะแล้วตอนแรกเข้าเกมเลยไหม
ผมไม่เข้าใจเลยว่าผมมาอยู่ที่นี่ทำไม
รายการ What is this word ไม่ใช่แบบการแข่งขันขนาดนั้น มันเป็นการแบบให้รู้ว่า เฮ้ย ภาษานี่มันเป็นเรื่องสนุกนะแพ้ชนะไม่ใช่เรื่องสำคัญ
ใครเป็นคนคิด ใครคิดอย่างนั้น เออ เป็นเรื่องของความรู้ช่วยกันพัฒนา แต่ว่าต้องมีหนึ่งคนที่แพ้
ใช่กูกลัวว่ามึงชนะแล้วกูมึงจะมาถมถุยกูเนี่ย เป็นพูดเงี้ย กูว่ามันเป็นอย่างนั้นแน่ๆเลย โอเค พวกเราไปเรียนรู้กันครับ
Level 1
เลเวล1คำที่1นะคะ เป็น adjective ค่ะ มี 6 ตัวอักษร
ต้องตอบเป็นคำเลยใช่ไหมนี่
ตอบเป็นคำครับ
ตอบคำเลย
มึงตอบเป็นประโยคเหรอ
ไม่อาจจะหมายถึงว่าให้ตอบเป็นตัวอักษร
ตั้งใจฟังนะคะ
Modern and influenced by the most recent fashions or ideas.
เดี๋ยวให้อีกรอบค่ะ
Modern and influenced by the most recent fashions or ideas.
อะไรวะ
ไอ้เหี้ยกูไม่รู้ อะไรวะ คลาสสิก in trend
หมดสิทธิ์ตอบสิทธิ์เป็นของพี่จอยพี่กิตนะคะสิทธิ์ตอบ
ผมไม่รู้อะ
พี่จอยพี่กิตนะคะ
อุ้ยใช่ใช่เลยใช่เลย
อ๋อ ต้องกดเหรอ modern trend
ยังค่ะ
มีอะไรอีก มึงมันแฟชั่นหรืออะไรมันยัง
ยังค่ะ
Leg press
เลยยัง
ดัมเบลไหมอย่างเงี้ย
กดได้เลยป่ะ
เดี๋ยวกดอีกรอบหนึ่ง
ต้องกดอีกรอบนึงแล้วค่อยกด
Modern and influenced by the most recent fashions or ideas.
Trendy
ถูกต้องค่ะ
นี่ไง trendy
ความอย่าดีใจมากเชื่อมันเป็นการเรียนรู้
ไม่มันคือแม่งนึกคำไม่ออกจริงเว้ย
ความยากมันอยู่ที่การคิดคำขึ้นมานี่แหละ
Modern and influenced by the most recent fashions or ideas.
Trendy ก็คือทันสมัย จริงๆ แล้วคำนี้เนี่ยคนไทยเรามักจะเอามาพูดกันว่า in trend on trend
On trend
In trend on trend
นะ เออจริง ๆ มันต้องเป็น trendy นะครับ trendy แล้ว trend เนี่ยจะต้องออกเสียงเป็นสระเสียงสั้นด้วย ถ้าเสียงยาวก็จะเป็น train ที่หมายถึงรถไฟ
รถไฟ
ไปต่อนะคะ
ครับ
เลเวล1คำที่ 2 ค่ะ คำนี้เป็นคำนามมี 9 ตัวอักษร ตั้งใจฟังนะคะ
A sport originally from Korea, in which people fight with arms, legs, and feet. It is similar to karate.
เทควันโด
ถูกต้องค่ะ
โอ้ arm and feet มาก็มาจาก Korea
A sport originally from Korea, in which people fight with arms, legs, and feet. It is similar to karate.
กีฬาที่มาจากเกาหลีนะครับ ที่ผู้คนก็สู้กันด้วยแขนขาทีน
เท้าเท้า
คล้ายๆคาราเต้
Yeah
คล้ายๆคาราเต้
ครับก็คือเทควันโดนั่นเองนะครับ ซึ่งล่าสุดในโอลิมปิกนะครับ น้องเทนนิสก็สร้างผลงานประวัติศาสตร์ขึ้นมา
สองทอง
ถูกต้อง กรณีน้องเทนนิสอะคือสื่อต่างชาติหลายคนก็บอกว่าน้องเนี่ยเป็น GOAT
เป็น GOAT
GOAT ก็คือ great of all time
ถูกต้อง ไม่ใช่แพะนะครับ
โอเคค่ะ ไปต่อเลเวล1คำที่ 3 ค่ะ คำนี้คำนามเหมือนกันมี 7 ตัวอักษรมาตั้งใจฟังนะคะ
The type of book or story that is written about imaginary characters and events and not based on real people and facts.
อ่ะตอบได้ยัง No novel fiction
ไม่ใช่ค่ะ fiction ถูกต้องค่ะ
โอ้ยยอดเยี่ยมยอดเยี่ยม
อยู่แล้วอิสระ
ยอดเยี่ยม จอร์จ เอามันกดได้ก่อนแล้ว เดี๋ยวมึงใจหัวเสียบุคลิกเสียบุคลิกเสียบุคลิกเอามือลงเอามือ
จอร์จ
เอาเหรอเอาเหรอ
ลง
ลุยจอร์จลุย
ผมเต็มที่อยู่แล้ว
ถูกต้อง
The type of book or story that is written about imaginary characters and events and not based on real people and facts.
ก็คือเป็นประเภทหนึ่งของหนังสือหรือว่าเรื่องราวนะครับที่ถูกเขียนขึ้นมาจากจินตนาการไม่ได้ถูกสร้างจากเรื่องจริงหรือว่าบุคคลจริงหรือว่าความเป็นจริงภาษาไทยคือนิยาย
นะครับ
มึงแปลออกนี่
ครับ
เพราะฉะนั้นน่ะได้เทคนิคแล้วเพื่อน
จับ keyword
ก็คือว่า
เฮ้ยกระซิบมา
เฮ้ยอย่ามาฟังอย่ามาฟังอย่ามาฟัง
กระซิบกันทำไมอ่ะ
ก็คือว่ามึงไม่ต้องสนใจเลยว่ากี่พยางค์มึงแพร่มไปเลยภายใน5วิแบบพอมึงจับว่าอันนี้น่าจะใช่แหละ
อ๋อ
เชี่ยกระซิบทำไมได้ยินทั้งห้องเลย
โอเค fiction เนี่ยคือเรื่องแต่งส่วน non-fiction เนี่ยคือเรื่องจริงอาจจะเป็นบันทึกประสบการณ์ชีวิตหรือว่าเป็นหนังสือสาระความรู้ต่างๆนะครับถ้าใครที่ชอบอ่านหนังสือ
โยนเข้าได้เนียน
ใช่ก็นี่ไงโจทย์มาเรื่องเกี่ยวกับหนังสือแล้ววันที่ 10 ถึง 20 ตุลาคมนี้ครับไปเจอกันได้ที่งานสัปดาห์หนังสือแห่งชาติที่ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ครับแล้วงานหนังสือครั้งนี้นะพิเศษกว่าทุกครั้งเพราะว่าครั้งนี้เราจัดเป็นธีมผีแล้วก็มีบ้านผีสิงในงานหนังสือด้วยครับเดี๋ยวต้นกล้าจะมาเล่าเรื่องผีสดๆในงานหนังสือด้วย
เฮ้ยจริงป่ะอ๋อเหรอ
จริง ไปกันต่อครับ
ไปต่อเลเวล1คำที่ 4 นะคะคำสุดท้ายของเลเวล1นะคะคำนี้เป็น verb หรือว่าคำกริยาค่ะมี 5 ตัวอักษรตั้งใจฟังนะคะ
To cut something into thin, flat pieces.
สไลด์
ถูกต้องค่ะ
สไลด์
ถูกต้องค่ะ
หั่นบางๆหั่นบางๆหั่นบางๆ
เฮ้ยโอ้โหอีดแม่งรวดเร็วว่ะ
To cut something into thin, flat pieces.
ผมมาสูตรนี้เลยพี่ไม่สนเลยว่าแม่งจะกี่พยางค์
ใช่ใช่ใช่ต้องงั้นแหละต้องงั้นแหละพูดไปเลย
พูดแม่งไปก่อน
คนที่ไม่สนจริงอะนั่งอยู่นู่น
อันนี้สนใจ
ยาสุดยอดจอร์จ
อยู่ใช่ไหมแบบอันนั้นเพื่อนอ่านให้ฟังนะ
ใช่ To cut something into thin flat pieces ก็คือ การตัดบางอย่างนะครับให้บางแล้วก็เป็นแผ่นแล้วก็เป็นชิ้น
เฮ้ยก็แปลได้นี่
ก็คือการหั่นแบบ slice
เฮ้ยภาษาอังกฤษคุณก็ไม่ธรรมดานี่
โอเคขอสรุปคะแนนนะคะเลเวล1เท่ากันเลย 2-2 ค่ะ
สุดยอดมากจอร์จ
ไปเกมที่ยอดเยี่ยมไปเกมที่ยอดเยี่ยมมากครับ
สุดยอดมาก
กูไม่อยากจะไปจับมือกับใครเลย มาถึงเลเวล2แล้วครับผม
โอเคเลเวล2คำที่1นะคะคำนี้เป็นคำนามค่ะมี4ตัวอักษรตั้งใจฟังนะคะ
ครับ
The person who is in charge of an organization and who tells others what to do.
บอส
ถูกต้องค่ะ
เย้
รู้แล้วก็ไม่ทัน
ไม่เป็นไรเพื่อนมึงรู้
กูมาแล้ว
มาแล้ว
กูว่ากู awakening แล้ว
มึงยังนึกไม่ออกเลยว่าเป็นคำว่าบอส
กูเป็นละ
อะไรวะ
เห็นไหมครับจอร์จมีความสุขกับเกมนี้แล้ว การเรียนภาษาก็เป็นแบบนี้แหละครับนี่เป็นไง
The person who is in charge of an organization and who tells others what to do.
อ่ะทอมไม่เอาทอมเดี๋ยวาแม่งยาว ก็คนที่ in charge of an organization ก็คือแบบว่าดูแล organization ก็คือบริษัทต่างๆ องค์กรต่างๆนะครับ แล้วก็เป็นคนบอกคนอื่นว่าต้องทำอะไรบ้างแบ่งหน้าที่อย่างไรครับ
โอเค
ผมกำลังแบบคุยไล่เลย CEO ไหม Manager ไหมให้คำมันไม่พอดีนี่หว่าเฮียคำง่ายๆแม่งนึกไม่ออก
แต่นี่ คำแปลไอ้ที่ the person who is in charge blah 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 นี่คือเป็น Cambridge เนาะเป็นคำแปลจาก Cambridge นะครับ ไม่ได้คิดเอาเอง
ไปต่อนะคะเลเวล2คำที่ 2 ค่ะคำนี้เป็นคำนาม 8 ตัวอักษรค่ะ ตั้งใจฟังนะคะ
A feeling of illness after drinking too much alcohol.
Hangover
ถูกต้องค่ะ
ถูกต้อง เย้ ถูกต้อง ถูกต้อง
เราแค่ speed สองข้อ
ใช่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 
มันเป็นแค่เรื่อง speed แต่ว่าเรามาแล้ว
เออเรามาแล้ว
A feeling of illness after drinking too much alcohol.
A feeling of illness after drinking too much alcohol นะครับ ก็เป็นความรู้สึกของความป่วยหลังจากกินแอลกอฮอล์เยอะเกินไปนะครับ
พี่จอร์ดี้อยากเสริมอะไรหน่อยไหมคะ
ช้าไปหน่อย
โอเคค่ะ เลเวล2คำที่ 3 ค่ะ คำนี้เป็นคำนามเหมือนกัน มี 6 ตัวอักษรค่ะเอานะคะ
A machine, for example a phone or computer, that can be used to connect to the internet.
เราเตอร์
ยังไม่ใช่ค่ะ
โมเด็ม
ยังไม่ใช่ค่ะ
อินเทอร์เน็ตเหรอเชี่ย
ยังไม่ใช่ค่ะ
Wi-Fi
ยังไม่ใช่ค่ะ
เคเบิล
ยังไม่ใช่ค่ะ
แลนเชี่ยอะไรวะ Connect to internet
ฟังอีกทีครับ
ฟังอีกทีนะคะ
คือเมื่อกี้ยังนึกไม่ออกเลยว่าคำว่าอะไรคำแรกก็ผุดมาเราเตอร์เหมือนกัน
A machine, for example a phone or computer, that can be used to connect to the internet.
Device
ถูกต้องค่ะ
Device
ถูกต้องค่ะ
เฮ้ยวันนี้เก่งเฉย
โดนหลอกด้วยคำว่าอินเทอร์เน็ต เราก็ไปนึกถึงอะไรเนี่ยเพราะ
Device เนอะ
device คือทุกอย่างเลยอ่ะ
ใช่
ใช่
ข้างล่างเป็น subset ของ device
เออ
A machine, for example a phone or computer, that can be used to connect to the internet.
เป็นเครื่องชนิดหนึ่งนะครับยกตัวอย่างเช่น อาจจะเป็นโทรศัพท์หรือว่าคอมพิวเตอร์นะครับที่สามารถเชื่อมต่อกับระบบอินเทอร์เน็ตได้
Device นี่แปลว่าเป็นคำศัพท์ที่ใช้กับเครื่องอะไรก็ตามที่ต่อกับอินเทอร์เน็ตได้ ถ้าต่ออินเทอร์เน็ตไม่ได้ไม่ใช่ device
อันนี้ผมไม่รู้ ผมนึกว่า device คือเรียกว่าเครื่องรวมๆเลยซะด้วยซ้ำ
อันนี้เป็นไปได้ไหมว่า
หรออันนี้เพิ่งรู้เลยเนี่ย
เป็นไปได้ไหมว่า
ใช่เพิ่งรู้เหมือนกันพี่
อันนี้มันคือการให้ความหมายของยุคแรกที่มีคำว่า device แต่ตอนนี้ device มันอาจจะความหมายมันอาจจะเปลี่ยนไปก็เป็นไปได้หรือเปล่าไม่รู้ไม่ชัวร์
น่าสนใจครับ ใครรู้คอมเมนต์บอกด้านล่างครับ
ใช่ครับ
โอเค ไปต่อเลเวล2คำที่ 4 นะคะคำนี้คำนามค่ะ มี 6 ตัวอักษรพร้อมแล้วตั้งใจฟังนะคะ
A person who has formally promised to marry another.
เอ้ย husband
กูจะ divorce ไอ้สัส
อะไรเหี้ย
หมอนผ้า
เอ๊ะ
fiancé
ถูกต้องค่ะ
สุดยอด ยอด
เติ๊ดตอบถูกแล้วมึงสุดยอดเชี่ย
สุดยอดมากสุดยอดมาก
แล้ว คำแรกที่ออกจากปากกูคือ divorce
ก็สัญญาว่าจะแต่งงานกัน
สัญญาว่าแต่งงาน
A person who has formally promised to marry another.
A person who has formally promised to marry another ก็คือคนที่สัญญาว่าจะแต่งงานกับอีกคนหนึ่งแบบเป็นทางการน่ะ
ใช่
คำที่ใช้เรียกสถานะเนี้ยอย่างเป็นทางการก็คือ
คู่มั่น
fiancé ก็คือคู่หมั้นครับที่แรกนึกว่าจะมีแต่แบบภาษาอังกฤษ
แต่อย่างอันเนี้ยมันก็ถือว่าเป็นคำ
worldwide
ก็ใช้กันอยู่เป็นใช่ใช่
ที่ในภาษาอังกฤษก็ใช้กันโดยทั่วไป
โอเคขอสรุปคะแนนแป๊บหนึ่งนะคะ หลังจากเล่นเลเวล1เลเวล2นะคะ ตอนนี้ทีมพี่เติ๊ดพี่ทอมนำพี่จอยพี่อิดอยู่ที่8-4 คะแนนค่ะ
เอ๊ะใกล้เคียงใกล้เคียง
เพราะว่าเลเวล3เนี่ยข้อหนึ่งอะได้3คะแนน
อ้าวเราทำสองข้อก็ทัน
มันมาสนุกตรงนี้แหละเพราะว่าถือว่าได้ warm up กันแล้ว
ครับ
ต่อไปครับเรามาชมเลเวล3กันเลย
นี่
เลเวล3คำที่1ค่ะคำนี้เป็นคำนามนะคะ มี9ตัวอักษรค่ะ ตั้งใจฟังนะคะ
Moving images created from drawings, models, etc. that are photographed or created by a computer. By a computer.
ถูกต้องค่ะ
Animation เย้
คำนี้จะเป็นใครไปไม่ได้ก็ต้องพี่เติ๊ดมา
นอกจากพี่เติ๊ด
Moving images created from drawings, models, etc. that are photographed or created by a computer.
โอ้ทำงานสายตรงมา
ถูกต้อง
สายตรงครับสายตรงครับ moving image ก็คือภาพเคลื่อนไหวที่ถูกสร้างจากไม่ว่าจะเป็นการวาดหรือการปั้นหรือใดๆก็ตามหรือรูปก็ตามแล้วก็หรือถูกสร้างโดยคอมพิวเตอร์ก็ได้นะครับภาพเคลื่อนไหวเนี่ยเอง
yeah ครับ อืม ครับ อุ้ยคำว่าโมเดลนี่คือหมายถึงงานปั้นได้ด้วยเหรอครับพี่
มันมีบริษัทใหญ่โตที่ทำแบบหนังฮอลลีวูดต่างๆที่เป็นแบบ CG อ่ะ moving picture
แบบไอ้นี่ไงพี่พวกแบบ stop motion อ่ะ
อ่าอ่า
อ่าใช่ใช่ใช่
อันนี้เขาก็เรียกว่าโมเดล
อืมอืมอ๋อโอเค
ปั้นตัว character แล้วก็
อ๋อหุ่นโมเดลเนี่ย
มันเลยมีการ photograph เข้ามาเกี่ยวเพราะว่ามันใช้โมเดลแล้วเราก็ถ่ายแก๊กก็บิดแล้วก็แก๊กก็นับเป็น animated เหมือนกัน
อืมอ๋อโอเคครับ
ถูกต้องครับ
โอเคค่ะ เลเวล3คำที่2นะคะ คำนี้คำนามค่ะ6ตัวอักษรฟังนะคะ
A very old story or set of stories from ancient times, or the stories, not always true, that people tell about a famous event or person. Always true, that people tell about a famous event or person.
อะไร เนี่ย ไอ้เชี่ยแม่งติดอยู่ในหัวแม่งติดอยู่ในหัวมันคือ
กูนึกไม่ออกเลย
ไอ้เชี่ยมันติดอยู่ในหัวไอ้เชี่ย tragedy tragedy
ไอ้นั่นไม่ใช่อ่ะ
Legend
ถูกต้องค่ะ
เชื่อ legend เลยเหรอ
ทุกคน
อะไร
พี่เติ๊ดแย่งอ่ะผมกำลังจะพูดพี่เติ๊ดแย่งตอบอ่ะ
Not always true, that people tell about a
อะไร เนี่ย เชี่ยแม่งติดอยู่ใน
History
ห้า
หัวแม่งติดอยู่ในหัว
History
ไม่ใช่
โอ้ไอ้เชี่ยมันติดอยู่ในหัวไอ้เชี่ยพวกแบบ
แต่เรื่องเล่าตำนาน legend
Legend
ถูกต้องค่ะ
legend แล้วเมื่อกี้มันก็จะแบบ history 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 อะไร legend แล้วพอบอก legend พี่รู้แย่งอ่ะแย่ง
ต้องบอกคนดูทุกอย่างเลยอะ
กูหันไปเจอหน้ามึงแล้ว
รีบกดก่อน
กูลืมที่กูฟังมาเลย
กูรีบกดก่อนไง
กูหันไปเจอหน้าเฉินหลงอ่ะ
กูรีบกดก่อนไอ้เหี้ยไม่แบบไปกดไปแล้วคำแม่งไม่ออก
A very old story or set of stories from ancient times, or the stories, not always true, that people tell about a famous event or person.
Legend ก็คือตำนานครับคือเรื่องเล่าตั้งแต่โบราณกาลนานมาซึ่งอาจจะเป็นเรื่องจริงหรืออาจจะไม่จริงก็ได้ก็ไม่รู้นะครับ
แล้ว myth
Myth ก็คือก็เป็นตำนาน
แต่ดูลึกลับกว่า
Myth นี่คือย่อมาจากมิสซิลี
มิสซิลีคือมันวังเวงเหลือเกิน มันเงียบงัน ผมชอบคำนี้มากผมเคยพูดไปแบบตอนถ่ายบล็อกว่าเฮ้ยความหมายมันดัน
ครับ
relate กันแบบ มิสซิลีกับ mystery
Mystery กับ mystery ใช่
ครับ เจ้ากระหูเข้ามามิสซิลี
Mystery
มิสซิลี
แม่นแล้ว
มิสซิลี
โอเคค่ะเลเวล3คำที่3ค่ะคำนี้คำนามค่ะ11ตัวอักษรนะคะ
เนี่ย integration เนี่ย
โอเคตั้งใจฟังนะคะ
The feeling that good things are going to happen in the future.
เฮ้ยเฮ้ยกูซวยแล้วมันนาวซวยแล้วตอนแรกคิดว่าเป็นแบบ optimistic อะไรอย่างนี้ พูดเลย
Serendipity
ฟังอีกรอบไหมคะ
พูดไปก่อน
เดี๋ยวนะ A good thing is going to happen อ่ะ
โอเคให้ฟังอีกรอบนะคะ
ให้ฟังอีกรอบ in the future
The feeling that good things are going to happen in the future.
กูนึกคำไม่ออกอ่ะ
ใช่ อ๋อ แต่เรามีเวลาคิดเหรอ คิดได้ เฮ้ย นี่มันเป็นบั๊กของเกมเรามีเวลาคิดเพื่อน
ใช่ใช่มีเวลาคิดได้เลยครับ
ความรู้สึกว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นดีๆเกิดขึ้นในอนาคต
ดีๆเกิดขึ้นในอนาคตอ่ะ
เฮ้ย ต้องกดแล้ว
ยังไม่ใช่ค่ะ
fortunate
ยังไม่ใช่ค่ะ
optimistic เมื่อกี้ไปแล้วเมื่อกี้อะไรวะ sensation
เซนไซย่า
โอ้ยเซนเซีย
เออ
แอดแดดอันนี้เดี๋ยวให้แข่งกันกดแล้วนะคะ
มีคำใบ้ไหม
ไม่ต้องใบ้
ไม่ต้องใบ้ไม่มีคำใบ้ไหมเก็บไว้ก่อน
The feeling that good things are going to happen in the future.
รู้สึกอะไรไหนทอมพูดภาษาไทยดิ
เนี่ยยังคิดไม่ออกเลยภาษาไทยจะพูดว่าอะไรอ่ะ
เอางี้ใบว่าถ้าเป็นคนไทยอ่ะอาจจะไม่ได้เป็นกู๊ดติงเสมอไปอ่ะ
คือก็แบบว่าสัมผัสว่ามันจะมีอะไรบางอย่างเกิดขึ้น
มือจับหูใบคำนี้แล้วน่าจะกดได้แล้วมั้งคำนี้ลงท้ายด้วยชั่น
รู้อยู่แล้ว
รู้อยู่แล้ว
อีกอันนึงอันนี้น่าจะรู้แล้วเริ่มต้นด้วยตัวอักษรตัว E
อย่าเพิ่งบอกแค่นี้แหละ
E
E erection
ไม่ใช่เฮ้ยอันนี้ถูก
สิ่งดีๆกำลังจะเกิดขึ้นในอนาคต
สิ่งเกิดขึ้นในอนาคต เฮ้ยถูก
ถ้าไม่มีใครกดอันนี้โมฆะนะคะ
ขออีกตัวได้ไหมอีกตัวนะขอ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
เฮ้ ยเฮ้ย
แอดเฉลยค่ะคำนี้ก็คือ expectation ค่ะ
โอ้
อ๋อโอเค
ความคาดหวัง
คาดหวัง
The feeling that good things are going to happen in the future.
ไม่แต่แบบเราคิดไปไม่ถึงคำนี้จริงๆ
เราโดนกู๊ดหลอกเพราะว่าบ้านเราจะใช้มันในแง่อย่างที่พี่เขาบอกคือบ้านเราใช้ในแง่ที่เราไม่ได้มีกู๊ดเข้ามาเกี่ยวข้องเท่าไหร่
เหมือนแบบ ผมว่าเราหลงทางเพราะคำแปล
ครับ
ใช่กู๊ดนั่นแหละ
โอเค
โอเคค่ะ ไปต่อเลเวล 3 คำที่ 4 อันนี้คำสุดท้ายนะคะ
ครับ
คำนามค่ะ 13 ตัวอักษร
โอ้ย
13 ตัวอักษรนะคะ ตั้งใจฟังเลยค่ะ
The situation of two or more people working together to create or achieve the same thing.
เชี่ย partner
ยังไม่ใช่ค่ะ
teamwork
ยังไม่ใช่ค่ะ
อะไร
Organization
ยังไม่ใช่ค่ะแอด
ขอฟังอีกทีครับ มันมีงานกลุ่ม
สองคนเขาบอกสองคนไหม
มากกว่านั้น
มากกว่านั้นอ๋อสองคนหรือมากกว่านั้นเหรอกูฟังไม่ทัน
The situation of two or more people working together to create or achieve the same thing.
สองคนที่แบบ achieve the same thing เดี๋ยวเฮ้ยอะไร
ก็กดได้ไหมหรอยังไง
กดได้แต่คุณยังไม่รู้เลย
brainstorming
ไม่ใช่
กด
เอ้ยอะไรใช่แล้วเนี่ยอ่ะลองกดดู
BRAINSTORM brainstorming
ไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่
รีบตอบรีบตอบรีบตอบ
ไม่รู้แล้วเนี่ย
collaboration
ถูกต้องค่ะ
collaboration
ถูกต้องค่ะ
Collaboration เฮ้ยวันนี้ทอมแบบเปลี่ยนพิเศษเลยนะ
ขนาดนั้นเลย
จริง
คนเราก็ต้องมีพัฒนาการบ้าง
The situation of two or more people working together to create or achieve the same thing.
Collaboration นะครับมันก็คือการทำงานร่วมกันนั่นเองเพื่อจะคิดสร้างสรรค์ทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับคำว่า collaboration เนี่ยคนไทยหลายคนมักจะพูดกันว่า collab
Collab
มา collab กันเช่น เทพลีลากับรับทราบมา collab กัน
หรือว่าถ้าแสลงมากหลายๆคนก็เรียก collabo
เพราะว่าถ้า collab จริงๆแปลว่าพัง
ครับ วันก่อน ใช่ วันก่อน มีน้องมาคอมเมนต์ว่าเมื่อไหร่พี่ทอมจะไป collab กับรับทราบ
Collab
อันนั้นพังทลาย collab
จริงๆ ใช้คำว่า collabo ก็จะ
ชัดเจน
ชัดเจน
collaboration เนี่ย collabo
โอเค สรุปคะแนนนะคะ วันนี้ทีมพี่เติ๊ดพี่ทอมนะคะ ชนะพี่จอนพี่อิดไปที่ 17-4 คะแนนค่ะ
นิดหน่อยนิดหน่อยนิดหน่อย
มันดูเยอะจังเลยอ่ะ
ผมว่ามันห่างกันแค่นิดเดียว
นิดเดียวนิดเดียว
นิดเดียวเนี่ยดูจากมือเนี่ยผมว่าเราห่างกันใช้คำว่าเฉือน
เฉือนเฉือน
ชนะ
แต่ไม่เป็นไรเว้ยจอร์ดมึงตอบได้ในข้อที่มึงควรจะตอบได้
ก็คือคำว่า divorce
มันจบแล้วมันจบแล้วภารกิจเราสองคนสำเร็จแล้ว
เยี่ยม
กูตอบได้บ้าง มึงตอบได้
เราเยี่ยมแล้วเราเยี่ยมแล้ว
เราทำได้ดีของเราแล้ว
ใช่ใช่
ก็อยากให้ทุกคนนะครับ
ให้เขาฝาก
ไปงานหนังสือนะครับ ช่วงนี้รับทราบเดี๋ยวต้นเดือนตุลาครับ คือวันที่ 12 13 จะมีงานคืนพุธมุดผ้าห่ม จัดนะครับ ก็คือขายบัตรทางเดอะคอนเสิร์ตเข้าไปกดบัตรกันได้ มีเสื้อของคืนพุธขายครั้งแรก
โอ้ย
นอกจากนั้น
เขาติดกันเลย
ติดกันเลย
เป็นเสื้อครบรอบ anniversary รับทราบ 10 ปี ที่เราทำแบบ เจอซี่รวบรวมเรื่องราวทั้งหมดของ 10 ปี รายการต่างๆ ที่รับทราบเคยทำอะไรอย่างเงี้ยทำเป็นเจอซี่ตัวหนึ่ง Happy Birthday ตัวเอง
ตัวละ 50,000 บาทเท่านั้น
ใช่แต่ว่าลดราคาพิเศษ
เหลือ
เฉพาะคนที่ดูคลิปนี้โหลดไปทั้งหมด 40,000 กว่าบาทอะ
นั่นแปลว่าถ้าใครไปซื้อบอกเลย
home shopping ชัดๆ
ต้อง บอกโค้ดว่าดูมาจาก What is this ส่วนนะถึงได้ราคานี้ถ้าไม่บอก
ก็ลด 40,000 กว่าบาทอยู่ดี บอกว่ามาจากรายการไหนก็ได้ มาจากช่องที่กูไม่รู้จักก็ได้เฮ้ยสุดท้ายผมขอฝาก IG
เฮ้ยได้ดิ
เอา IG ไอ้จ๊อบแล้วกัน IG จ๊อบขึ้นมาเลย
เฮ้ย random มากเลยนะ
ใช่
เชี่ยกูฝ่ายจีใครดีวะ
ก็ งั้นผมขอฝาก IG เหว่งโกโฮมนะครับสองที่ให้เลย
เว่ง _go_home
ครับวันนี้เวลาหมดลงแล้ว
ผมขอฝาก IG ของน้องเชนตะกล้องตรงนี้ด้วยนะครับ
เราชอบขาย
นี่
IG คนอื่น
ดังนั้นขอฝาก IG น้องพาวด้วยครับตรงนี้นี่ มีคนขอเปิดวาร์ปกันเยอะแยะนะครับจัดให้ไปเลยวัยรุ่น
อ้าวงั้นผมแถมออมสินนะฮะจากรับทราบนะครับผม
อ่ะขึ้นเลย
ฝากกันเพียงพอแล้วนะครับเจอกันใหม่ครั้งหน้ากับวันนี้สีส่วนวันนี้ลาไปก่อนแล้วสวัสดีครับ
เทพลีลา เทพลีลา